ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่ารูปแบบบ้านจัดสรรในประเทศไทยที่มีทางเข้าทางออกทางเดียวมีรปภ.อยู่ด้านหน้าโครงการ ตัวบ้านมีสนามหญ้าหน้าบ้านจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนและใครเป็นคนพัฒนาบ้านแบบนี้ขึ้นมาเป็นตัวต้นแบบที่ได้รับความนิยมแบบนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับบ้านจัดสรรที่เราคุ้นเคยกันในประเทศไทยมันเป็นบ้านที่ถูกจัดวางผังในรูปของ cul-de-sac ที่แปลว่าถุงครับตัว cul-de-sac มันก็คือโครงการที่ทำทางเข้าทางออกไว้ทางด้านหน้าติดถนนสาธารณะครับแล้วก็ลากเป็นถนนหลักเข้าไปซอยแบ่งเป็นถนนซอยถนนย่อยแล้วก็วางบ้านลงไปครับทุกคนที่อยู่อาศัยภายในหมู่บ้านหรือภายในโครงการนั้นก็จะขับรถวนอยู่ในโครงการได้แล้วก็เข้าออกผ่านทางปากทางเข้าหมู่บ้านที่มีป้อมรปภ.นั่นแหละครับการทำหมู่บ้านทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรลักษณะแบบนี้มันไม่ได้มีมาตั้งแต่อดีตนะครับมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วนี่เองครับจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นที่อเมริกาในยุคสมัยหลังสงครามโลกเมื่อราวๆ 80 ปีที่แล้วครับหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โลกของเราต้องฟื้นฟูจากภัยสงครามมีความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคเยอะครับซึ่งภาคการผลิตก็ต้องการแรงงานมาผลิตสินค้าเหล่านั้นโลกยุคนั้นก็เลยเป็นโลกยุคที่ต้องการคนมหาศาลมาช่วยกันทำงานผลิตสินค้าครับมันก็เลยเป็นยุคที่มีอัตราการเกิดสูงมากเราเลยเรียกคนยุคนั้นว่า baby boomer ครับ เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวบางทีมีลูก6คน10คนเป็นเรื่องปกติครับพอครอบครัวมีลูกเยอะมีคนเยอะความต้องการบ้านที่มีพื้นที่มีสวนมีที่ดินมันก็เลยเพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารในยุคสมัยหลังสงครามโลกครับในตอนนั้นพื้นที่ในเมืองถูกเอาไปทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมถูกเอาไปทำเป็นสำนักงานถูกเอาไปพัฒนาเป็น commercial ทำให้ราคาที่ดินมันค่อนข้างสูงคนที่รวยมากๆเท่านั้นแหละถึงจะอยู่ภายในเมืองได้แถมตัวเมืองมันก็ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันกลายเป็นพื้นที่ที่มีทั้งโรงงานอุตสาหกรรมและสำนักงานอยู่ปะปนกันครับความต้องการบ้านเป็นของตัวเองความต้องการพื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะๆความอึดอัดในการอยู่ในพื้นที่เมืองปะปนกันในย่านอุตสาหกรรมมันก็เลยเป็น pain point ของคนในยุคหลังสงครามโลกครับช่วงปี 1970 โลกก็เลยได้รู้จักกับบิดาแห่งการพัฒนาบ้านจัดสรรชานเมืองที่กลายเป็นตำนานผู้พัฒนาบ้านจัดสรรอันเป็นต้นแบบของบ้านจัดสรรแบบที่เรารู้จักคุ้นเคยกันคนนี้ชื่อวิลเลียมเลวิตครับตอนปี 1940 หรือราวๆ 80 ปีที่แล้ววิลเลียมเลวิตยังทำงานอยู่ในบริษัทของคุณพ่อเขาครับชื่อเลวิตแอนด์ซันเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ก่อตั้งโดยคุณพ่อของเขาชื่ออับราฮัมเลวิตครับฟังชื่อแล้วก็ใช่ครับคุณพ่อของเขามีเชื้อสายยิวที่ต้นตระกูลอพยพหนีภัยมาจากทางฝั่งยุโรปย้ายมาลงหลักปักฐานที่นิวยอร์กอเมริกาครับบริษัทเลวิตแอนด์ซันเป็นบริษัทที่ทำงานหลักๆกัน3คนครับก็คืออับราฮัมเลวิตที่เป็นพ่อเป็นผู้ก่อตั้งวิลเลียมเลวิตที่เป็นหัวเรือใหญ่ถือเขาเป็นประธานบริษัทหรือ CEO ซึ่งเป็นลูกคนโตครับส่วนพี่น้องเขาอีกคนชื่ออัลเฟรดเป็นคนออกแบบบ้านครับ ตอนสงครามโลกครั้งที่2ธุรกิจต้องหยุดชะงักไปครับเพราะวิลเลียมไปรับราชการเป็นทหารครับซึ่งการที่เขาเป็นทหารเนี่ยทำให้เขาได้เห็นอะไรหลายอย่างจนสามารถนำกลับมาพัฒนาโครงการที่เป็นตำนานของโลกได้ครับอย่างแรกที่แกมองเห็นคือรูปแบบการผลิตแบบ mass production สามารถเอามาต่อยอดใช้ในการพัฒนาบ้านได้อย่างที่2ก็คือ demand มหาศาลที่แกพบว่าเพื่อนทหารหลังสงครามโลกแทบจะทุกครอบครัวต้องการซื้อบ้านครับดังนั้นมันมี demand จากทหารผ่านศึกปริมาณมหาศาลนับล้านครัวเรือนครับแต่บ้านที่จะทำมาขายในตลาดนี้ได้ต้องเป็นบ้านที่อยู่ในราคาที่จับต้องได้จริงๆครับเพราะว่าทหารผ่านศึกเขาไม่ได้มีเงินเยอะครับพอสงครามสงบแกกลับมาทำธุรกิจที่บ้านต่อครับซึ่งแกก็คิดวิธีการผลิตบ้านในราคาถูกๆให้กับคนที่ไม่ได้มีรายได้เยอะอยู่นานครับกว่าจะตกผลึกและออกมาได้เป็นบ้านรูปแบบนี้สิ่งที่แกคิดได้ก็คือแนวทางการผลิตบ้านแบบ mass production หรือแบบสายพานการผลิตครับ สมัยก่อนเวลาเราจะสร้างบ้านเราสร้างบ้านทีละหลังครับก็เอาช่างฝีมือแรงงานก็ไปทำรากฐานทำแต่ละอย่างเสร็จเป็นหลังๆไปพอเสร็จหลังหนึ่งก็ย้ายไปทำอีกหลังหนึ่งครับแต่วิลเลียมแกคิดใหม่แกคิดว่าบ้านสามารถผลิตแบบ mass production หรือสายพานการผลิตได้คนเทคอนกรีตก็เทไปคนทำผนังก็ทำไปคนทำงานระบบก็ทำไปแต่ละคนต่างทำงานของตัวเองซ้ำๆทำให้สามารถผลิตบ้านได้เร็วมากครับ บ้านหนึ่งหลังที่แกผลิตในยุคนั้นใช้เวลาแค่ประมาณเดือนครึ่งก็เสร็จหลังหนึ่งแล้วครับซึ่งพอบ้านมันสร้างได้เร็วสร้างได้จำนวนมากๆเป็น mass production ก็สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ทำให้ในยุคนั้นเขาสามารถผลิตบ้านออกมาขายได้ในราคาแค่ 7,000 ถึง 8,000 เหรียญเองครับซึ่งราคานั้นถ้าเทียบเป็นบ้านในยุคปัจจุบันก็คือราคาประมาณ3 ล้าน 5ที่อเมริกาและถ้าเอามาคำนวณเป็นบ้านที่สร้างในเมืองไทยมันจะอยู่ใน segment ของบ้านราคาประมาณล้านต้นๆเท่านั้นเองครับซึ่งถือว่าถูกมากๆครับหลังสงครามโลกวิลเลียมเลวิตเริ่มทำโครงการที่กลายเป็นตำนานเป็นต้นแบบของบ้านจัดสรรครับโครงการนั้นชื่อโครงการเลวิตทาวน์เกิดขึ้นที่ลองไอแลนด์นิวยอร์กครับตัวทำเลโครงการจะออกนอกเมืองจากเกาะแมนฮัตตันมาประมาณ50กิโลเมตรครับพื้นที่ที่แกไปสร้างในตอนนั้นนะถือว่าเป็นทุ่งร้างที่ไม่มีอะไรเลยครับกลยุทธ์ของแกก็คือไปสร้างชุมชนสร้างหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยแต่ใส่สิ่งอำนวยความสะดวกใส่ facility เข้าไปครับและระยะ50กิโลที่แกคำนวณไว้มันคือระยะที่เดินทางจากบ้านจากชุมชนเข้ามายังพื้นที่ใจกลางเมืองแมนฮัตตันประมาณ1ชั่วโมงครับมันก็เลยเป็นที่มาที่แกเลือกลองไอแลนด์ที่นิวยอร์กเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาโครงการเพราะแกสามารถซื้อที่ได้ถูกมากครับเพราะว่าแกต้องการสร้างบ้านปริมาณเยอะๆดังนั้นโครงการแรกที่แกซื้อที่มาพัฒนามันคือพื้นที่ขนาดใหญ่มากระดับ 6,000 ไร่ครับซึ่งโครงการเลวิตทาวน์ที่ลองไอแลนด์บนพื้นที่ 6,000 ไร่เขาทำออกมาเป็นบ้านได้ 17,000 หลังครับและถือเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จเอามากๆครับ บ้าน 17,000 หลังขายหมดใน 4 ปีครับ เฉลี่ยแล้วเท่ากับแกขายบ้านได้ทุกวันวันละ 11 หลังตลอด 4 ปีเลยครับ โดยบ้านในยุคนั้นมีนวัตกรรมหลายอย่าง อย่างแรกก็คือการจัดผังโครงการครับ ตัวโครงการนี้เป็นโครงการแรกที่แกทำแล้วจัดผังโครงการออกมาเป็นแบบ cul-de-sac ครับ คือมีทางเข้าทางออกหลักทางเดียว แล้วก็คว้านเข้าไปเป็นพื้นที่ที่จัดสรรเป็นชุมชนหมู่บ้านครับ มีถนนหลักแล้วก็ซอยย่อยเป็นถนนซอยทำให้บ้านทุกหลังสามารถ connect ถึงกันได้ แต่ก็ยังมี Privacy อยู่ในโซนของตัวเองครับ การจัดผังแบบ cul-de-sac นี้ทำให้ชุมชนนี้ที่ไปตั้งอยู่บนพื้นที่ว่างเปล่าอะไรก็ไม่รู้ กลายเป็นโครงการที่ดูมี Security รวมถึงมีความเป็นส่วนตัวด้วยครับ นวัตกรรมอันที่ 2 ก็คือวิธีการแบ่งผังภายในโครงการเป็นถนนหลัก ถนนรอง ถนนย่อย ถนนซอย รวมถึงมี Facility แทรกอยู่ภายในโครงการ เช่นสวนหย่อม สนามเด็กเล่นอะไรพวกนี้ครับ มันทำให้คนที่อยู่ในโครงการ ถึงแม้ว่าจะเป็นโครงการที่ใหญ่มาก แต่ยังรู้สึกถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อย การจัดโครงการเป็นสัดส่วน มีพื้นที่มีถนนที่ซอยย่อยโครงการออกเป็นส่วนๆครับ นวัตกรรมอย่างที่ 3 ที่สำคัญมากๆ ก็คือนวัตกรรมการผลิตบ้านแบบ mass production ครับ เขาเลิกใช้วิธีการสร้างบ้านแบบทีละหลังโดยช่างผู้ชำนาญงาน แต่เปลี่ยนมาเป็นการผลิตแบบสายพานการผลิตหรือ mass production ที่แต่ละคนไม่จำเป็นต้องมีความชำนาญในการสร้างบ้านทั้งหลังครับ แต่จะมีความชำนาญในการสร้างเฉพาะอย่าง เช่น คนนี้ก็เน้นวางท่ออย่างเดียว คนนี้เน้นทำพื้นอย่างเดียว คนนี้เน้นทำงานหลังคาอย่างเดียวเป็นต้นครับ มันเลยทำให้ทำงานได้เร็ว ส่งมอบได้เร็ว ได้เงินไว รวมถึงควบคุมต้นทุนการผลิตได้ด้วยครับ อย่างที่ 4 คือรูปแบบการออกแบบบ้านครับ ของเลวิตทาวน์ที่เขาทำออกมาเนี่ย นี่แหละที่ถือเป็นต้นแบบของบ้านจัดสรรทั้งหมดครับ เพราะว่าบ้านที่เขาออกแบบไว้ แม้จะเป็นบ้านราคาถูกราคาประหยัดเอามากๆ แต่สิ่งที่มีคือพื้นที่ดินที่เขาให้ระดับประมาณ 100 ตารางวา ด้านหน้ามีสนามหญ้าเหมือนบ้านคนรวยๆในยุคนั้น ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวที่มีความเรียบง่ายบำรุงรักษาและต่อเติมง่ายครับ ซึ่งทีเด็ดของบ้านที่แกทำขาย คือแกไม่ได้ขายแบบบ้านเปล่าครับ แต่แกใส่ห้องครัว ใส่เครื่องไฟฟ้า แม้กระทั่งแถมเครื่องตัดหญ้ามาให้เจ้าของบ้านด้วยครับ ซึ่งคนที่ซื้อบ้านในราคาถูกนี้ บางคนแค่หิ้วกระเป๋าและเอาเฟอร์นิเจอร์ไปใส่ไม่กี่ชิ้นก็อยู่ได้แล้วครับ สุดท้ายคือนวัตกรรมเรื่องราคาครับ คือแกตั้งราคาอยู่ประมาณ 7,000 เหรียญสำหรับบ้านตัวเริ่มต้นครับ ซึ่ง 7,000 เหรียญในยุคนั้น พอคำนวณแล้วมันคือ 250,000 บาทโดยประมาณ ถ้าเทียบเป็นค่าเงินในยุคนี้มันจะเท่าๆกับบ้านประมาณ3,500,000 บาทในปัจจุบันครับ ซึ่งบ้านราคา3,500,000 บาทที่อเมริกามันไม่แพงเลยนะครับ มันจะอยู่ใน segment เดียวกับบ้านราคาประมาณล้านต้นๆในเมืองไทยครับ มาดูเรื่องรูปแบบบ้านกันบ้างครับ บ้านฮอตฮิตตัวเริ่มต้นของเลวิตทาวน์จะเป็นแบบ Cape Cod ครับ ก็คือบ้านชั้นเดียวหลังคาทรงจั่วครับ จะเป็นบ้านแบบที่ไม่มีห้องใต้ดินนะครับ เพราะวางบนคอนกรีต slab เพื่อประหยัดต้นทุนครับ ตัวบ้านจะไซส์ประมาณ 75ถึง100 ตารางเมตรเท่านั้นเอง ส่วนที่ดินจะอยู่ประมาณ 100ถึง160 ตารางวาครับ ฟังก์ชันของบ้านจัดออกมาเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวจอดรถได้ 2 คันครับ ที่เด็ดคือมีสนามหญ้าหน้าบ้าน และมีสนามหญ้าหลังบ้าน ให้เอาไปใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้ครับ บ้าน type นี้จะมีห้องใต้หลังคาด้วยนะครับ แต่ห้องใต้หลังคามันอยู่อาศัยไม่ได้ เขาออกแบบมาให้ใช้เป็นพื้นที่เก็บของครับ ซึ่งในช่วงต่อมาก็จะมีการพัฒนาเป็นบ้าน 2 ชั้น และบ้านแบบ ranch รวมถึงบ้านแบบที่มีห้องใต้ดินให้ลูกค้าเลือกด้วย บ้านที่แกทำมีแง่มุมการตลาดอันนึงที่น่าสนใจครับทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จในวงกว้าง และเป็นไวรัลในยุคนั้นเลย คือแกขายบ้านแบบให้เกือบจะทุกอย่าง เรียกว่าบ้านเกือบจะพร้อมอยู่เลยก็ได้ครับ คือเครื่องไฟฟ้าครัวห้องน้ำอะไรต่างๆมีหมด และคนที่ซื้อบ้านจ่ายเงินดาวน์แค่1ดอลลาร์ครับ เพราะตัวโครงการแกสามารถไปกู้โดยสินเชื่อ GI Bill ได้ ซึ่งในยุคนั้นรัฐบาลพยายามกระตุ้นให้คนมีบ้าน ก็เลยมีสินเชื่อในการช่วย support คนเหล่านี้ให้มีบ้านเป็นของตัวเองครับ ตัวเลวิตทาวน์ที่ลองไอแลนด์เรียกว่าประสบความสำเร็จสุดๆไปเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปคือบ้าน 17,000 หลังขายหมดใน 4 ปี ถือว่าประสบความสำเร็จมหาศาลเลยครับทำให้คุณวิลเลียมก๊อปปี้โมเดลนี้ไปพัฒนาที่เมืองอื่นๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่ดีครับ ซึ่งแต่ละโครงการที่แกทำมีคนอยู่หลัก 70,000 80,000 คน ถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่มากๆเลยครับ ส่วนตัวรูปแบบของบ้านแบบเลวิตเฮาส์ก็ถูกก๊อปปี้เอาไปใช้ทำบ้านจัดสรรอื่นๆที่อเมริกากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งเขาไม่ได้ก๊อปปี้แค่ตัวรูปแบบบ้านนะครับ เขาก๊อปปี้ผังโครงการและรูปแบบการขายด้วยครับ ตัวบ้านลักษณะแบบนี้มันก็เลยเป็น American Dream ครับ เป็นบ้านเดี่ยวที่มีรั้วรอบขอบชิด มีสนามหญ้าหน้าบ้าน มีพื้นที่เหมาะกับครอบครัวเล็กๆ อยู่ในชุมชนที่ปลอดภัยและเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เวลาผ่านไปอีกเกือบ 20 ปี เข้าสู่ยุค 60 เป็นยุคที่คนเริ่มมีทีวีกันทั่วโลกแล้วครับ และสื่ออเมริกันก็เริ่มเข้าถึงคนทั้งโลกครับ บ้านแบบ American Dream แบบเลวิตเฮาส์ที่อยู่ในเลวิตทาวน์มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งใน American Dream ที่ถูกส่งออกไปพร้อมกับสื่อทีวีและสื่อฮอลลีวูดครับทำให้แทบจะทั้งโลกเลียนแบบและปรับไปใช้ในบริบทของประเทศตัวเองครับ รูปแบบบ้านจัดสรรแบบเลวิตทาวน์กระจายไปที่อังกฤษ ที่ยุโรปที่เยอรมัน รวมถึงข้ามฝั่งมาเอเชียที่ญี่ปุ่น ก็จะเห็นบ้านแบบนี้เยอะมากครับ ซึ่งที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกบ้าน หรือชุมชนลักษณะแบบนี้ว่าดานชิครับ ซึ่งจะมีทั้งแบบบ้านเดี่ยว แบบทาวน์โฮมบ้านแถว รวมถึงแบบแฟลตอาคารชุดที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม และมีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งานร่วมกันด้วยครับ ตัวเลวิตทาวน์มันแพร่กระจายไปทั่วอเมริกา เป็นต้นแบบของบ้านจัดสรรในอเมริกาและทั้งโลกครับ จนทำให้วิลเลียมเลวิตได้ถูกเชิดชูเกียรติให้กลายเป็นบิดาแห่งบ้านจัดสรรชานเมือง หรือ Father of American Suburbia ครับ ส่วนในประเทศไทยหมู่บ้านจัดสรรโครงการแรก ที่เรียกว่า Copy แนวทางของเลวิตทาวน์รวมถึงลักษณะบ้านของเลวิตเฮาส์มาพัฒนาจัดสรรขายให้กับประชาชนคนไทย คือโครงการชื่อหมู่บ้านมิตรภาพครับ หมู่บ้านมิตรภาพได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลอเมริกันครับ อันนี้เขาสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2509 หรือประมาณ 60 ปีที่แล้วครับ เป็นโครงการที่มีบ้านประมาณ 800 หลัง สร้างขายให้กับคนที่รายได้ไม่เยอะ และตัวโครงการจะตั้งอยู่ชานเมืองครับ เรียกว่าอิงเอาคอนเซ็ปต์มาจากตัวเลวิททาวน์เลยครับ ซึ่งในยุคสมัยใกล้เคียงกันก็จะมี developer เมืองไทยที่เป็น local developer พัฒนาโครงการเล็กโครงการน้อยโครงการย่อย ในรูปแบบคล้ายคลึงกันอีกหลายโครงการครับ ที่เราพอจะเคยได้ยินชื่อบ้าง ก็เช่นโครงการหมู่บ้านเปรมฤทัยและอีกหลายโครงการที่เขาทำเสร็จแล้วก็จบไปไม่ได้ทำต่อไม่ได้สร้างแบรนด์ต่อเหมือนโครงการในปัจจุบันครับ จนกระทั่งโครงการหมู่บ้านจัดสรรในยุค 40-50 ปีที่แล้ว ถึงเริ่มมีโครงการใหญ่ๆ ในคอนเซปต์แบบเลวิททาวน์เกิดขึ้นมาอีกเยอะแยะครับ เช่น โครงการหมู่บ้านเสรี โครงการหมู่บ้านสัมมากร โครงการปัทวิกร หมู่บ้านอมรพันธ์ หมู่บ้านเสนานิเวศ และที่ไฮโซหน่อยในยุค 40-50 ปีที่แล้ว ก็คือหมู่บ้านปัญญา อันนั้นก็ขายในระดับราคา 3-4-5 ล้านบาท ยุคสมัย 40-50 ปีที่แล้วเลยครับ ยุคสมัยนั้นหมู่บ้านบางแห่งเริ่มใช้สื่อ mass คือสื่อทีวี เช่นหมู่บ้านเสนานิเวศ ที่อัดสื่อโฆษณาเยอะมาก จนคนอายุประมาณ 50 60 70 ปี ยังจำโฆษณาของเขาได้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ ส่วนถัดจากยุคเสนานิเวศมา ก็จะกลายเป็นยุค modern ยุคใหม่ที่เกิดขึ้นราวๆ 30 ปีที่แล้วครับ ก็คือพวกหมู่บ้านกฤษดานคร หมู่บ้านเมืองเอกรังสิต เมืองทองธานีเป็นต้น ซึ่งภาพจำของหมู่บ้านพวกนี้ที่อัดผ่านสื่อโฆษณาทีวี ก็คือบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิด มีสนามหญ้าหน้าบ้าน ตัว facility ในโครงการก็มีคลับเฮาส์ มีสระว่ายน้ำ มีสวนหย่อม มีสนามเด็กเล่น มันเลยกลายเป็นต้นแบบบ้านในฝันสำหรับคนที่มองหาบ้านจัดสรรในยุคถัดๆมาครับ พอในยุคหลังเรามีพรบจัดสรรที่มีกฎกติกาข้อบังคับอะไรต่างๆ มีการบังคับขนาดของถนน มีการบังคับพื้นที่สีเขียว มีการกำหนดขนาดขั้นต่ำของตัวบ้าน และพื้นที่เปิดโล่งอะไรต่างๆ มันเลยมีข้อจำกัดในการออกแบบเยอะมากครับ บ้านแต่ละหลังโครงการแต่ละโครงการ มันต้องออกแบบให้เป็นไปตามข้อกำหนดของพรบจัดสรรด้วย ข้อบังคับเหล่านี้มันเลยยิ่งตีกรอบให้บ้านจัดสรรที่ขายในยุคหลังๆ มันมีรูปแบบมีแพทเทิร์นแบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันนี้ครับ